สวัสดีครับ สวัสดีครับโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ขอรายงานตัวครับผม ขายครับขายอ่ะขายยังไงครับง่ายนิดเดียวก็เพียงแค่เอาเงินมานะครับ เอาเงินมา แล้วก็เอาโฉนดไป แล้วก็ไปพบกันที่สำนักงานที่ดินครับ วันนี้มาสุวินทวงศ์ครับสุวินทวงศ์เนื้อที่ตรงนี้ สามสิบห้า ไร่ครับเนี่ยมาถนนสุวินทวงศ์นะครับ อันนี้ไปฉะเชิงเทราฮะไปฉะเชิงเทราโอ้โห นะฮะ อ๋อ นี่ที่สวยมากครับ ที่ตรงนี้นะครับ สวยอ้าวเดี๋ยวเข้าไปดูในพื้นที่เลย อ่า ไปดูในพื้นที่เลยครับ อ่า พื้นที่เลยนะฮะ อ่า อ่า โอ้โห วันนี้นะครับ ผมไม่เคยก้มหัวให้ใครครับ แต่ผมจะก้มหัวให้กับไม้ไผ่ครับ <laughs> ครับ นี่ที่ โอ้โห ที่ตรงนี้นะครับ ขอฝากไว้นะฮะถมแล้วนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยถมแล้วถมแล้วเห็นไหมฮะ ที่ตรงนี้ถมแล้วนะครับ อ่าสามสิบห้าไร่ นี่เราติดนี่เลย เนี่ยติดตึกเลยครับ ติดตึกเลยแล้วก็ อ่ะยาวไปนะ เห็นไหมบ้านคนนะครับ บ้านคนนะฮะ นี่ฮะ สามสิบห้าไร่ขอบอกสามสิบห้าไร่ อ่า ด้านหน้านี่ก็ถมแล้ว แต่ยังไงก็แล้วแต่ครับ ท่านใดที่สนใจที่ผมอยากให้ท่านนะครับ ลงพื้นที่นัดเราแล้วลงพื้นที่แล้วก็มาดูพื้นที่เลยดีกว่าครับ ที่ตรงนี้สวยงามมากนะฮะ ที่ตรงนี้ครับ ใครนะครับ ต้องการนะฮะที่ถนนสุวินทวงศ์นะครับ ติดต่อโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์มาได้เลยครับ เรามีแปลงใหญ่ ๆ ครับ แปลง ยี่สิบสี่ ไร่มี แปลง สามสิบห้า ไร่มี แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่แปลง สามสิบห้า ไร่ครับ สามสิบห้า ไร่นะฮะผมอยู่ที่แปลง สามสิบห้า ไร่นะครับ ติดถนนสุวินทวงศ์เลยนะฮะ ติดถนนสุวินทวงศ์เลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมติดเลยครับ ติดเลยนะฮะโอ้โห เหมาะที่จะทำนะฮะธุรกิจนะครับ ค้าขาย ซ้ายขวาส่วนมากเป็นบริษัทใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะฮะ โอ้โห นางงามเรียกพี่เลยครับ สวยจริง ๆ นะฮะ วันนี้เราพามาชมพื้นที่ครับอ้าวโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ ฝากไว้นะฮะ ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับ รักน้อยๆขอนานๆ แค่นี้ก็พอใจแล้วครับท่าน ไปก่อนนะครับ